สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวของเฮาครับผม คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นฝันนะครับเนาะก่อนจะฝันมันก็ได้ไปซอยงานศพครับผมญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วนะครับเนาะพอกลับมาฮอดบ้านครับผมฝันครับผมฝันว่าญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วมาหาครับผมแล้วบอกเลขครับผมแล้วเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวต้องพูดเนาะครับเนาะว่าคุณตาเลี้ยงงัวจะมีที่เด็ดตัวใดเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชมในงวดนี้ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ในงวดต่อไปเนาะครับเนาะครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวของเฮาครับผมว่าจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้งวดนี้ครับผมไปครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีคร
สวัสดี
ับครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
คุณตา
ค่ะคุณ
คุณตา
เลี้ยงวัว
ตาเลี้ยงวัวค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเนาะบ่พลาดครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาในศูนย์สองเข้าจังๆครับ ฝันดีต่อวิกครับท่านผู้ชมเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับคุณพ่องวดวันที่สิบหกนี่ครับ
มันเป็นจังซี่จัวตาฝันเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก่อนสิฝันเป็นจังซี่ นี่ล่ะไว้ๆนี่ล่ะหกมื้อเจ็ดมื้อที่ผ่านมานี่ล่ะ
ครับผม
เออบาดนี้ญาติเพิ่นเสียชีวิตญาติเพิ่นตายนะบอกง่ายๆคือบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ญาติตาย เขาโทรมาว่า โอ้ย ตายแล้วเด้อพ่อใหญ่น่ะตายแล้วว่าซั่นพี่น้องนี่ล่ะ
ครับผม
เสียสายไล่รองกันนี่ล่ะบอกง่ายๆซะ
ครับ
เออ ลงมาแน่มาเบิ่งแน่มาซอยงานแน่ว่าซั่น
ครับ
ว่านี่ นี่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 เรื่องจริงบ่แม่นเรื่องฝัน
ครับเรื่องจริงความจริงครับผม
เออ แล้วเทื่อนี่ก็ตาก็พอดี ตื่นขึ้นมาแจ้งมาก็เลยว่าว่าไปซอยงานศพจากพี่น้องก็น่าเว้ยเพิ่นตายแล้ว
ครับ
ก็เลยแต่งตนแต่งตัวส่วนลูกส่วนเต่าส่วนลูกส่วนหลานต้องไปว่าง่ายๆซะ
ครับผม
ไปแล้วก็ไปงานศพเพิ่นละ นอนอยู่หันสองคืน
ครับ
พอดีไปเหตุงานซอยงานส่งเพิ่นขึ้นไปสู่สุคติแล้วก็ เลยพากันกลับบ้าน
ครับผม
เออนี่นี่บ่แม่นความฝันนี่เว้าเรื่องจริงให้ฟังเนาะ
ครับผม
กลับมาบ้านน่ะมานอนไว้กลางคืนมาตกกลางคืนมานี่นี่มานอนฝัน
ครับ
ฝันที่นอนอยู่ดีๆฝันมาเพิ่นมาเอิ้นเลย
มาเอิ้น
มันไผน้อมาเอิ้นกูคิดว่า เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่าเอิ้นแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยจังซี่ล่ะ
ญาตินั่นว่า
ความฝันนั่น
ครับผม
เออ บัดเทื่อนี้ก็ไผมาเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ตาก็ได้ ลุกออกมากดว่าในความฝันนั่นลุกออกมาเพิ่นเห็นหัว
ครับ ครับ
อ้ายกูตัวนี่ผู้มันตายวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตัวนี่ว่า
ครับ
คิดในใจนะในความฝันนั่นล่ะ
ครับผม
บาดนี้ก็เลยเอิ้นใส่เพิ่นหัวโตมาหยังนี่ว่าเฮามาบอกเลขโตเราว่าเราเว้าจังซี่ได้เว้าตรงๆโดด
ครับ
โตทุกข์โตยากหลายเว้ยว่าซั่นแนเบิ่งไปหาเฮาก็คือจังบ่ภูมิฐานคือหมู่ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เฮาก็ทุกข์แล้วเลยว่าโตสิบอกเลขตัวไหนล่ะเฮาทางตานี่ว่านะ
อืม ครับผม
ศูนย์สี่เด้อเพิ่นว่า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เด้อเพิ่นว่าจังซี่นะบัดเทื่อนี่โตก็เลยคิดว่าโอ้หมอนี่ตายแล้วตัวนี่แนมไปแนมมาผิวก็เป็นสีคล้ำๆลำๆอยู่นั่นล่ะว่าแต่ว่าจังนึงก็คือคนบ่ทันตายนี่นะ
ครับ
บัดเทื่อนี่ศูนย์สี่เด้อเราอ่ะ
ครับผม
โอ้มาบอกด้วยเลขศูนย์สี่บัดนี้ก็บ่ได้เว้ากันโดนเลยบอกน้อยๆซ้ำนี่เฮาสิเมื่อหรอกว่าซั่นบอกจังซี่แล้วนะ
โอ้ ครับ
เพิ่นก็เลยหันหลังกลับหันหลังกลับแล้วก็เลยย่างไปเลย
อืม ครับ
ก็มูบหายไปในความฝันนั่นละ
ครับ
ปานนี้เที่ยเหิงเติบกลับมาอีกเลย
มาอีก
มาอีกในความฝันนั่น
ครับผม
กลับมาอีกทั้งตานี่ก็เลยเอื้อนถามอีกเอ้าโตกลับมาหยังได้อีกทั้งตานี่ว่าเฮาลืมว่าซั่นลืมอีหยังน้อนี่โตคิดว่าลืมอีหยังตัวอะไรเอาเอาอีหยังไปของโตลืมเฮาลืมว่าซั่นหนึ่งหกหนึ่งเด้อ
หนึ่งหกหนึ่ง
เราว่าอีกได้
อืม ครับผม หนึ่งหกหนึ่ง เลขสามตัว
เออหนึ่งหกหนึ่งเด้อเราว่าประเทศนี้ก็บ่ได้เว้าหยังได้เลยหันหลังกลับคือเก่า
ครับ ครับผม เห็นจะ ๆ เลยบ่ครับนี่
เห็นจะๆกับตาว่าเป็นอ้ายเจ้าของนะ
ครับ ไป หลังจากไปช่วยงานศพมาเรื่องจริงเนาะครับนี่เนาะ
เออเรื่องจริงมา
อืม เพิ่นสิมาบอกเลข
แล้วงานศพแล้วตาก็ขึ้นมาบ้านแม่นบ่ของมันอยู่คนละ
ครับ
อำเภอ
ครับผม
มานอนแล้วก็เลยฝันเห็นเพิ่นแล้ว
อืม ครับผม
มันเป็นจังซี่ดอกจังว่าว่าคือมาฝันแน่นอนก็หลอกก็เดือแท้คือว่ามันคือสิคือความอันนี้แท้ว่าก็คิดอยู่เลย
อืม ครับ
ตาก็หูเมื่อขึ้นเลยแล้วหันหลังกลับแล้วก็ดี
อืม ครับ ๆ
เออก็หูหูเมื่อเสด็จขึ้นโอ้กูฝันว่าพ่อใหญ่สีแดงมาบอกเด็กกูตัวนี่ว่ะ
อืม ครับ พ่อใหญ่สีแดงเนาะ
เออ พ่อใหญ่สีแดง
อา เลาก็ขอให้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีเนาะครับเนาะคุณพ่อ
เออจังว่า คุยกันอยู่เลยมื้อนั้นอายุเล่านี่เจ็ดสอง
ครับผม อายุ เจ็ดสิบสอง ปีครับ
เอออายุเจ็ดสิบสองปีเราตายแล้วเสียชีวิตนะก็มาไล่มาอันนี้กันอยู่นะ
ครับ
จังว่าถามกันอันข้าวบ่บ่บ่แม่นฝันได้นี่ไล่กันว่าอายุเราเท่าไหร่เจ็ดสองคุยกันน่ะนะ
ครับ เจ็ดสิบสอง ปีเลยเป๊ะ
เออเจ็ด
ๆ ครับผม
แม่น เจ็ดสิบสองปี
อืม ครับผม
ก็เท่านี้ล่ะ
ทำนี่เนาะ
จำนี่ล่ะความฝันของพ่อใหญ่ก็หลาย
ครับผม เป็นเลขสามหางครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาก็ ศูนย์สอง แตกครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ สิบหก นี่ก็บ่พลาดครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณพ่อเลี้ยงงัวของเฮาครับท่านผู้ชม ครับ ขอบพระคุณครับ คุณพ่อครับ สวัสดีคร
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณ
ค่ะ
คร
ครับขอบคุณ
คุณตาเลี้ยั
บ
ครับสวัสดีคร
งวัวค่ะ
ขอบคุณครับพ่อดอมครับ
ับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวของเฮาแล้วเนาะครับเนาะบาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันครับผมว่าตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวของเฮามีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวของเฮาก็มี ศูนย์สี่ศูนย์สี่ ครับผม หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง ครับ ส่วนเลขอายุของ ญาติที่เสียเนาะครับเนาะเจ็ดสองเจ็ดสองครับผม งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีโชคหมานในรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานในรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ